สู้ป๊อปป๊อปสู้ ตอนแรกเนี่ยลด5กิโลเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบวู้สลิมรู้สึกมึงทุเรศมากเลย <laughs> มันใช้คำแบบ
คลาสสิกมาก
โอ้โหโคตรตรงยิ่งแบบถ้าเจอเพื่อนนะแบบผมซัดเต็มข้อล้อเต็มแข้งเลยครับวิ่งเสร็จแล้วกระจกแม่งสะท้อนภาพเราเองอะน้ำตาแม่งไหล
อ่า
คือตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นคนแบบออกกำลังกายได้เลยพี่แล้วก็เป็นคนแบบขี้เกียจ
อ่าฮะ
ในชีวิตเนี่ยถ้าเรียงลำดับคนขี้เกียจผมว่าผมก็อยู่ในคนที่ผมรู้จักเนี่ย
อืม
ผมว่าผมอยู่ใน1 ใน 5ของคนที่ผมรู้จักแน่นอนที่เป็น
อันนี้เชื่อ
ครับขอบคุณครับพี่
หลายๆคนเขาอาจจะสงสัยว่าอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้อยู่ดีป๊อปก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายซึ่งก่อนหน้านี้ในชีวิตที่ผ่านมา40กว่าปี ไม่เคย
30 กว่าครับ30 กว่าครับให้ลดลงไปนิดนึงครับพี่
โอเค30กว่าไม่เคยให้ความใส่ใจอะไรในเรื่องของการออกกำลังกายมาเลยในชีวิตสร้างภาพหรือเปล่าเห็นกระแสหรือเปล่าตามกระแสหรือเปล่าอะไร
ใช่ ก็ไม่รู้จะสร้างไปทำไมเหมือนกันนะ เพราะว่าภาพที่ออกไปผมว่าภาพก็ไม่ได้ดูดีอะไรเท่าไหร่ เอางี้ง่ายๆพี่จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากเรื่อง dark เรื่องหนึ่งที่
เฮ้ย สนใจเลยอ่ะพอบอกเรื่อง dark อ่ะ
สนใจเลย มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแบบเพื่อนแบบม.3 ไม่ได้เจอกันตั้งแต่ม.3 แล้วมันก็โทรมาบอกว่ามึงกูดูรูปมึงอ่ะผ่าน ทาง Facebook ผ่านทางอะไรเงี้ย
เออ
กูรู้สึกมึงทุเรศมากเลยกูรู้สึกมึงทุเรศมากเลย <laughs> มันใช้คำแบบ
คลาสสิกมาก
โอ้โหโคตรตรง ทุเรศมากเลยศิลปินนะปล่อยตัวอย่างนี้ไม่ได้นะนี่กูมีผลิตภัณฑ์หนึ่งนี่กูมีผลิตภัณฑ์หนึ่งมา
โอ้โห
เสนอ จัดไปชุดใหญ่แบบเคยศึกษาระบบการตลาดหรือว่าวิธีการขายของหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยเหรอวะ
เออ
ฮะพอถึงจุดหนึ่งแล้วก็
ซื้อซื้อซื้อ
ไม่ผมจะไปซื้อทำไมล่ะครับผมก็มานั่งทบทวนว่า
เอาไม่ซื้อ
ก็ทุเรศจริงนะก็เลยรู้สึกว่าก็อยากลดแต่ทีนี้ทิฐิมันก็จะมาอ๋อคิดว่ากูจะต้องลดแบบใช้อาหารเสริมเท่านั้นผมก็เลยแบบใช้ เลือกวิธีฝั่งตรงข้ามเลยว่าผมจะไม่ใช้อาหารเสริมใดๆทั้งสิ้นช่วยแล้วผมจะก็คือต้อง ออกกำลังแล้วก็กินให้น้อยกว่าพอดีเนี่ยฟิตเนส
อืม
เปิดแถวบ้านแล้วผมก็เลยเข้ามาสมัครพอสมัครเสร็จเนี่ย
อืม
ก็แพงพอแพง
เฮ้ยมันก็ต้องลงทุนกันบ้างเรื่องธรรมดา
ใช่ใช่ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะกูต้องตักตวงแหละ
อืม 3 4
ตอนแรกเนี่ยลด5กิโลเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบวู้สลิม เฮ้ยเสื้อเว้ย
<laughs> เฮ้ยโหย
เฮ้ย รวมเลย
หลวมเลย
รวมเลยบ้าบอ
เออเออ
ทั้งที่มันไม่รู้สึกเลย
<laughs>
ตอนแรกผมคิดว่าเราต้องกินให้น้อยที่สุด
อ๋อไม่ใช่
ทางเทรนเนอร์บอกผมต้องกินให้ถึงระบบการเผาผลาญของเรามันมีบาง week ที่ผมรู้สึกว่าผมติดใจแบบเฮ้ยมันลงแล้วเว้ย
อ่า
ผมก็แบบไปเริ่มลดอาหารเย็นเริ่มลดแป้งลดอะไรลงอีก week นึงมาชั่งอ่ะโอเคน้ำหนักมันลงแหละแต่ว่ามวลกล้ามเนื้อหาย
อ่าฮะ อืม
ไขมันเพิ่มเฮ้ยจริงๆการกินมันมีผลแล้วมันทำให้ เราอยู่กับมันได้นานขึ้นยิ่งเรากินได้ออกกำลัง เราก็จะใช้ชีวิตปกติได้
เมื่อก่อนกินยังไง
โอ้โห
<laughs> อยากรู้
ก็เต็มสโตกเลยพี่คือ
กินสนุกสนาน
โซยเต็มที่ยิ่งแบบถ้าเจอเพื่อนนะแบบผมซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับฮันนี่โทส
อ่า อืม
บิงซู
อ่า
อะไรเงี้ย
ของป๊อปกินยังไงบ้างตอนเนี้ยตอนที่ช่วงออกกำลังกาย
โภชนาการของผมอะผมรับ สิ่งที่เขาบอกมาสิ่งที่เทรนเนอร์บอกมาแล้วผมก็มา
อ่า
trade กับตัวเองด้วยว่าแบบเราก็ต้องเอาที่เราแบบอยู่ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืม อ่าโอเค
จริงๆมื้อแรกเป็นมื้อที่สำคัญต้องเน้นโปรตีนให้หนักมื้อกลางวันผมก็จะแบบบางวันผมก็ไปบุฟเฟ่ได้เนื้อย่างอะไรเงี้ยผมก็ไปได้อยู่แล้วก็จะเลือกถ้าวันไหนออกกำลังก็สามารถกินคาร์โบไฮเดรตได้ช่วงเย็นก็จะ soft ลงหน่อยอาจจะเป็นแบบพวกข้าวกล้องอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบอยู่ได้จนถึงกลางคืนมันข้าวกล้องกับผัดกะเพราผัดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
เพราะว่าป๊อปทำงานกลางคืนไงเป็นหลักมันต้องไปใช้พลังงานในตอนนั้นค่อนข้างจะเยอะมันจะต่างจากวิถีของคนทั่วๆไปที่เขาทำงานออฟฟิศอันเนี้ยใครที่ดูอยู่ก็ลองต้องไปปรับอย่างที่ป๊อปบอกอะป๊อปรับมาจากโปรแกรมของเทรนเนอร์อีกทีหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เอามาแบบ
ครับ ใช่
100% ต้องเอามาปรับให้เข้ากับวิถีของตัวเองด้วยฝากอะไรเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้น
ครับ ครับ
มาดูแลสุขภาพมาลดน้ำหนักมาออกกำลังกายกัน
ผมว่าเริ่มต้นสำคัญสุดนะแบบผมว่ามันเหมือนกับการ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่คือการลดน้ำหนักไม่ได้ต่างกับอะไรแบบนั้นเลยมันมีการเสพติดอยู่ในร่างกายเราเองอ่ะมัน มีความคิดมันมี mindset ที่แบบเราต้องเปลี่ยนแปลงซึ่ง ถ้ามันมีแรงกระตุ้นที่เพียงพอผมว่ามันไม่ได้ยากมันมีวันหนึ่งพี่ที่แบบผม วิ่ง ตอนคืนตรงเนี้ยแล้วก็ วิ่งเสร็จแล้วกระจกแม่งสะท้อนภาพเราเองอะน้ำตาแม่งไหล แบบว่า
อืม
เชี่ยมึงทำได้ว่ะ
เออ
มันแบบ มันมีความภาคภูมิใจในตัวเราเองออกมาแบบที่ เมื่อก่อนเราไม่เคยมีถึงแม้มันจะไม่ได้ผอมหรอกแต่ว่าเรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น
อืมนะฮะตอนนี้ผอมมา20กิโลละและเป้าหมายก็คือประมาณ130
ครับ
ถ้าถึงจุดนั้นแล้วจะโทรกลับไปหาเพื่อนที่มันสร้าง inspiration ที่มันโทรมาหาเราวันนั้นยังไง
คือจริงๆอยากบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ
เฮ้ย อืม
<coughs> คือหลายคนมันต้องมี inspiration ที่คือต้องมีจุดสตาร์ทที่รุนแรงพอคุณถึงจะไปได้ไกลถึง goal ได้ก็ต้องบอกว่ามึงเป็นจุดสตาร์ทที่ดีมากเลยนะถึงแม้แบบมึงเริ่มต้นด้วยความแบบเลวทรามของมึงอะ <laughs> หยอก
อ่า ไม่มีมึงในวันนั้นไม่มีกูในวันนี้
มันเป็นเพื่อนสมัยตั้งแต่แบบมัธยมแล้วก็พูด
เออ
มันต้องสนิทกันมากพอมันถึงจะพูดแบบนี้ได้
อ่า อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันอย่างป๊อปทำได้นะครับก็น่าจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนที่แบบว่าเฮ้ยชีวิตนี้ฉันไม่น่าจะทำอะไรแบบนี้ได้นะครับต้องทำได้มันอยู่ที่ตัวคุณนะครับแล้วก็หาแรงบันดาลใจให้เจอและอย่างที่ป๊อปบอกหลังจากหาแรงบันดาลใจเจอแล้วเนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยมันคือตัวคุณแล้วล่ะที่คุณจะต้องต่อยอดของตัวเองไปสู่ความสำเร็จให้ได้
ครับ
อ่ะขอบคุณมากสำหรับวันนี้วันนี้เล่นมาเนี่ย
วันนี้เดี๋ยวผมกลับมาเล่นตอนเย็นเพราะว่าเดี๋ยวเทรนเนอร์เขาไม่ว่าง
อย่าไปให้เขาหลอกเยอะนะเทรนเนอร์
<laughs>